Hot Shot Special Scoop.
โลกสุดสวยอันแสนกว้างไกล มวลพิษภัยดูมากมี แต่ชีวิต ในโลกทุกชีวิต ยังต้องมีดิ้นรน
กูเป็นคนใต้ที่กูด่าไอ้บรรเจิดประเสริฐศักดิ์มันด่าว่าคนใต้น่าทำให้ประเทศไทยตกต่ำพวกกูประท้วงเพื่ออะไรประท้วงเพื่อว่าปากท้อง คือพวกกูไม่มีรายได้เข้าใจป่ะถ้าไม่ตัดยางก็ไม่รู้จะทำอะไรมึงจะให้พวกกูให้ผักใต้ที่อากาศร้อนๆอากาศเย็นๆสักคิดๆหุยๆตอนหัวหลงลุงปลูกสตรอเบอรี่ปลูกแอปเปิ้ลปลูกลิ้นจี่ มึงให้พวกกูทำแบบนั้นเหรอถ้าทำได้พวกกูทำไปแล้วอีดอกนี่คือกูทำไม่ได้ไงคือกูต้องเลยต้องปลูกยางปลูกป่ามึงเข้าใจป่ะถึงที่ประท้วงนี่กูประท้วงหน้าบ้านแม่มึงหรือเปล่าก็ไม่กูไม่ได้ไปประท้วงหน้าช่องคลอดแม่มึงเลยคือพวกกูประท้วงที่จังหวัดของพวกกูเองประท้วงที่ภาคของพวกกูเองกูไม่ได้ไปทำภาคอื่นเดือดร้อนกูไม่ได้ทำจังหวัดอื่นเดือดร้อนมึงไม่เห็นคนในพื้นที่มึงไม่เข้าใจมึงไม่รู้เรื่องมึงไม่ต้องมาสั่งสอนกูเข้าใจปะว่ามึงไม่ต้องมาบอกว่ากูน่ะคือปัญหาของชาติเหยียดเมมกูทำไม่ได้กูด่าแค่นี้ทำเป็นปัญหาของชาติเลยไอ้พวกที่ว่าเผาบ้านเผาเมืองที่มันคิดจะหล่มชาวนั่นคือปัญหาของอะไรปัญหาของโลกหรือปัญหาของชาติปัญหาของประเทศหรือปัญหาของใครฮะกูด่าแค่นี้มึงมองปัญหาของชาติอีควายมึงคิดได้มึงเอาสมองส่วนมากส่วนไหนมึงคิดฮะคือมึงคิดมากๆว่ากูนะออกมาปกป้องผาของกูทุกคนรักประเทศไทยภาคอีสานเขารักภาคอีสานภาคเหนือเขารักภาคเหนือกูคนใต้กูก็รักภาคใต้เพราะฉะนั้นคือไม่มีมากตัวไหนที่จะมาด่าภาคของกูได้ถ้าด่าภาคกูกูด่ากลับแน่นอนไม่ต้องห่วงมึงอย่าเป็นนางเอกอีดอกโอเคกูยอมรับว่ากูเป็นนางมาลายแต่กูก็ไม่ใช่คนตอแหลแบบมึงกูคนใต้กูเข้าใจนะเว้ยว่าตอนนี้อาจจะมีคนหลายๆคนไม่ชอบคนใต้ไม่พอใจคนใต้กูเข้าใจโอเคกูรับได้จุดนี้แต่กูรับไม่ได้ที่มึงมาสั่งสอนกูมึงบอกกูคือปัญหาของประเทศอีดอกกูไปทำให้ประเทศล่มจมตอนไหนกูไม่ได้เล่นไลน์นะเว้ย กูไม่ได้แบบว่าไปเผาบ้านเผาเมืองกูไม่ได้ไปคิดล้มเจ้านี่กูไม่คือนี่ปัญหาของประเทศมึงเข้าใจป่ะแต่กูไม่ได้ทำจุดนั้นคือแสดงว่ากูไม่ใช่ปัญหาของประเทศเพราะฉะนั้นมึงไม่ต้องบอกว่ากูทำให้ประเทศไทยตกต่ำเพราะว่าถ้าประเทศไทยมันจะต่ำมันไม่ใช่ต่ำเพราะกูมันต่ำเพราะคนอื่นมึงไม่ต้องให้กูเอ่ยชื่อว่าเพราะใครนะเพราะกูก็ไม่อยากจะเอาบุคคลอื่นเข้ามาเกี่ยวข้องกูอยากจะบอกมึงนะถ้ามึงโลกสวยมากๆมึงไม่ต้องเข้ามายุ่งไม่ต้องเอาภาคใต้กูมาเกี่ยวเข้าใจป่ะภาคใต้อยู่ของภาคใต้เขาอยู่กันมาตั้งนานอยู่ก่อนมึงอีเกิดละก่อนพ่อแม่มึงอีเกิดปู่ย่าตายายมึงอีเกิดละคือเข้าคูประเทศไทยมานานเพราะฉะนั้นมึงไม่ต้องเสือก ถึงกูก็แบบโกรธแล้วกูก็วิบแบบมากูอยากรู้ว่าเหยียดแม่มกูไปขี้มันหัวบันใครนักหน้าถ้าแบบกูเป็นปัญหาของประเทศนะอย่างอื่นไม่ต้องพูดถึงกูไม่ใช่นักโทษนี่คดีนะเว้ยกูไม่ได้คุณนี่ข้ามชาตินะเว้ยนี่กูยังอยู่ในชาตินะเว้ยไม่ต้องเสือกอีโลกซวยถ้าโลกซวยช่วยไปไกลๆส้นตีนกูโอเคปะกูเกลียดเจ็ดแม่ม
Hot Shot Special Scoop.
สวัสดีค่ะท่านผู้ชมทุกท่านค่ะต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการสามัคคีประชาชนค่ะวันนี้วันศุกร์ที่ 30 สิงหาคม พุทธศักราช 2556 ค่ะและในช่วงแรกของรายการสามัคคีประชาชนสำหรับวันนี้ค่ะเราจะมารับฟังการปราศัยจากวิศวกรการเมืองคุณสุคมศรีนวลค่ะในประเด็นเกี่ยวกับแตกหักกับความชั่วร้ายเพื่อเปลี่ยนแปลงประเทศไทยค่ะจะแตกหักกันอย่างไรและความชั่วร้ายที่ว่านี้จะเกี่ยวข้องกับใครและประเด็นอะไรบ้างต้องมาฟังวิศวกรการเมืองสุคมศรีนวลค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับท่านผู้ชม ที่เคารพรักทุกท่านนะครับ ก่อนอื่นผมก็ต้องขอขอบคุณทาง ช่อง 13 สยามไทยแล้วก็ อาจารย์ชัยวัฒน์ แล้วก็คุณเกรียงศักดิ์ผู้ประสานงานนะครับที่ ได้รับเชิญเป็นวิทยากร มา พูดปราศัยทางช่อง 13 สยามไทยนะครับ พี่น้องครับวันนี้ผม มีหัวข้อที่จะมาแลกเปลี่ยนศึกษาร่วมกันผมขึ้นหัวข้อไว้ว่า แตกหักกับความชั่วร้ายเพื่อเปลี่ยนแปลงประเทศไทย พี่น้องครับ สถานการณ์ ทางการเมืองทางเศรษฐกิจและสังคมของประเทศไทยณวันนี้ ผมคิดว่าพี่น้องประชาชนชาวไทยทั่วทั้งประเทศ จะมีความรู้สึกและเห็นปรากฏการณ์อะไรหลายๆอย่างที่พัฒนาแหลมคมมากยิ่งขึ้น โดยเฉพาะ ทางการเมืองทางรัฐสภาทางฝ่ายบริหารนะครับ จะเห็นได้ว่าความเลวร้ายหลายๆอย่างจาก ระบบรัฐสภาและอำนาจการปกครอง ในทางบริหารเนี่ย มันก็ทำให้พี่น้องประชาชนทั่วทั้งประเทศ ได้มีความ ตื่นรู้และเข้าใจนะครับไม่เป็นที่สงสัยว่า ระบบการเมืองการปกครองของเราที่เป็นอยู่เนี่ยมันสร้างปัญหาให้กับสังคมไม่ใช่แก้ปัญหาของสังคม แล้วก็หลายท่านหลายฝ่ายก็มีความรู้สึกมีความเข้าใจว่าถ้าระบบมันดำรงอยู่อย่างนี้ ประเทศไทยมีแต่ล่มจมไม่สามารถที่จะเดินหน้าไปได้ประเทศไทยที่เราจะสร้างเพื่ออนาคต ของลูกหลานของ พี่น้องประชาชนชาวไทยรุ่นหลังๆเนี่ยก็จะมืดมนนะครับไม่มีความหวังนะครับ ยังไงก็ตามนะครับ สังคมประชาธิปไตยเนี่ยก็คือสังคมที่ ความขัดแย้งและความแตกต่างเนี่ย ดำรงอยู่อย่างอารยะมันมีการต่อสู้ภายในความขัดแย้งภายในความแตกต่างนะครับแล้วก็พัฒนาก้าวหน้า ไปสู่สิ่งใหม่สู่สังคมใหม่ที่ดีกว่า เพราะฉะนั้นเราต้องยอมรับความเป็นจริงว่าความขัดแย้งหรือความแตกต่างเนี่ยเป็นสิ่งปกติ ของระบอบประชาธิปไตยนะครับ เพียงแต่ว่าความขัดแย้งความแตกต่างเหล่านี้ถ้าสังคมที่เป็นประชาธิปไตยจริงเนี่ยสิ่งใหม่สิ่งดีสิ่งที่ก้าวหน้ากว่าเนี่ยมันสามารถเคลื่อนตัวเข้าไปแทนที่ สิ่งที่มัน ไม่ถูกต้องสิ่งที่มันชั่วร้ายนะครับ ถ้ามันไม่มีความขัดแย้งไม่มีความแตกต่าง สังคมนั้นก็เป็นสังคมเผด็จการแบบเบ็ดเสร็จนะครับ เหมือนที่ ระบอบอำนาจรัฐเผด็จการรัฐสภานะครับ ที่มีพรรคเพื่อไทย ถือครองอำนาจบริหารอยู่ทุกวันนี้เขาพยายามที่จะ ทำให้ ความเห็นต่างทำให้กลุ่มมวลชนพี่น้องมวลชนหรือแม้แต่พรรคการเมืองที่อยู่ตรงข้ามกับระบบ ของเขาที่อยู่ตรงข้ามกับพรรคเพื่อไทยเนี่ยไม่มีโอกาส ไม่มีช่องทางที่แสดงความคิดเห็นหรือนำเสนอความคิดเห็นต่างหรือ ชี้เป้าไปที่ความบกพร่องความผิดพลาดในเชิงการบริหารของรัฐบาลพรรคเพื่อไทยได้อันนี้เป็นลักษณะ ของสังคมเผด็จการแน่นอนนะครับอันสังคมเผด็จการทางรัฐสภา ผ่านการใช้อำนาจทางบริหารเนี่ย มันก็จะสร้างความเลวร้ายให้เกิดขึ้นกับสังคมไทย จน พี่น้องประชาชนนักวิชาการหรือแม้แต่พรรคการเมืองบางส่วน ก็มองเห็นได้ว่า ระบบรัฐสภาไทยเนี่ย มันก้าวมาสู่ทางตัน มันก้าวมาสู่เผด็จการรัฐสภาเต็มรูปแบบเบ็ดเสร็จเด็ดขาดเพราะฉะนั้น โดยตัวของมันเองเนี่ย มันยาก ที่จะ ใช้กลไกในระบบก็คือใช้สภาใช้การเลือกตั้งใช้คณะกรรมการอิสระต่างๆนะครับไม่ว่าปปช.ไม่ว่าผู้ตรวจการแผ่นดิน ไม่ว่า ศาลหรืออะไรก็แล้วแต่เนี่ยนะมันยิ่งที่จะ ทำให้เรามองเห็นได้ว่าเหตุการณ์ ความเลวร้ายต่างๆเนี่ยมันยิ่งจะหนักหน่วงรุนแรงยิ่งขึ้นแต่ในขณะเดียวกันเนี่ยเราจะเห็นได้ว่าภายใต้ ระบบการปกครองเผด็จการรัฐสภานี้เนี่ย มันก็เป็นอีกด้านหนึ่งของมันในทางเศรษฐกิจเนี่ยก็ก่อให้เกิดการทุจริตเชิงนโยบายเกิดขึ้นมากมาย ไม่ว่าจะเป็นเรื่องข้าวหรือ พืชผลสินค้าทางการเกษตรใดๆก็ตามเนี่ยแม้แต่ยางพารานะครับมันก็ไม่ได้รับการแก้ไขไม่สามารถมีแนวทางที่ถูกต้องเพื่อที่จะบูรณาการ สินค้าเกษตรผลิตภัณฑ์ทางการเกษตรในเชิงเศรษฐกิจเนี่ยอย่างถูกต้องแล้วก็ สอดรับหรือเอื้ออำนวยให้กับผลประโยชน์ของพี่น้องประชาชนทั่วทั้งประเทศได้นะครับเพราะฉะนั้นเราจะเห็นได้ว่า ความขัดแย้งทางสังคมเนี่ยมันจะเกิดขึ้นมากมาย ความขัดแย้งทางการเมืองระหว่างพรรคการเมืองระหว่างกลุ่มการเมืองระหว่างองค์กรทางการเมืองที่ก้าวหน้า ของฝ่ายภาคประชาชนเนี่ยกับระบบอำนาจรัฐที่ดำรงอยู่แต่ในขณะเดียวกันเนี่ยความขัดแย้ง พื้นฐานเนี่ยระหว่างผลประโยชน์เฉพาะหน้าเนี่ยของพี่น้องประชาชนทั่วทั้งประเทศเนี่ยกับระบอบ สุดท้ายก็คือขัดแย้งกับระบบการบริหารของระบบอำนาจรัฐของพรรคเพื่อไทย ไม่ว่าจะเป็นเรื่อง ผลิตผลทางการเกษตรที่ผมกล่าวไปแล้วนะครับโดยเฉพาะเรื่องยางมีเรื่องข้าวโพดดำรงอยู่เรื่องปัญหาปตท.นะครับที่มันมีการ ผูกขาดช่อฉนและก็ทำให้ น้ำมันของประเทศไทยเนี่ยแพงเกินกว่าความเป็นจริงพี่น้องก็ตื่นรู้เข้าใจมีการเรียกร้องมีการ เสนอคำขวัญว่าต้องเอาปตท.คืนมาและก็ที่เป็นรูปธรรมเฉพาะหน้าเมื่อเร็วๆนี้ก็คือการคัดค้านการขึ้นราคาแก๊ส LPG นะครับ พี่น้องครับผมคิดว่า ปรากฏการณ์ทางการเมืองนะที่เราเห็นอยู่ณปัจจุบันนี้นะครับในกรุงเทพมหานครนะครับ ก็ มีเวทีของกองทัพประชาชนโค่นระบบทักษิณนะครับที่ ดำเนินการเคลื่อนไหวจัดชุมนุมพี่น้องประชาชนมีเวที อยู่ที่สวนลุมพินีนะครับมีกองทัพธรรมมีเสนาธิการ กองทัพธรรมอะไรต่างๆเนี่ยมี เยาวชนรุ่นใหม่รุ่นหลังพี่น้องอาชีวะเนี่ยเข้าร่วมนะครับแล้วก็ชุมนุมกันอย่างต่อเนื่องแต่ในขณะเดียวกันเนี่ยเราจะเห็นได้ว่า ในทางด้านพี่น้องในชนบทนะครับมันก็มีวิกฤตของ ราคายางเกิดขึ้นนะครับเพราะว่าราคายางพาราเนี่ย ในระยะ2ปีที่ผ่านมาเนี่ยมันก็ตกต่ำลงมาเนี่ยจากที่มันเคยขึ้นไปถึง170 บาท180 บาทต่อกิโลกรัมเมื่อ สอบประมาณ2ปีกว่าที่แล้วนะครับจนมาวันนี้มันเหลือแค่ประมาณ60กว่าบาทซึ่งขาดหายไปถึง2ใน3นะครับแน่นอนว่า ราคา ยางพาราต่อกิโลกรัมเนี่ยประมาณนี้เนี่ยนะครับพี่น้อง เกษตรกรชาวสวนยางเนี่ยก็อยู่ไม่ได้อย่างแน่นอนนะครับ นี่ มาถึงหัวข้อที่จะนำมาแลกเปลี่ยนและนำเสนอกับพี่น้องทุกท่านวันนี้ก็คือว่า แตกหัก กับระบบที่ชั่วร้ายเพื่อเปลี่ยนแปลงประเทศไทยนะครับ เราจะเห็นได้ว่า ระบบรัฐสภาเนี่ยมันไม่สามารถที่จะตอบโจทย์แล้วก็แก้ปัญหาประเทศไทยได้อีกแล้วมีแต่ ทำให้ผู้คนและประชาชนชาวไทยทั่วทั้งประเทศ มองเห็นว่า มันมีแต่การที่ฝ่ายผู้ปกครองที่เข้าไปถือกลุ่มระบบอำนาจเนี่ย สามารถที่จะกระชับอำนาจพัฒนาระบบอำนาจของตัวเองเนี่ย ให้ระบบเผด็จการทางรัฐสภาเนี่ยมันแข็งแกร่งยิ่งขึ้น ให้การทุจริตเชิงนโยบายในหลายๆมิติในหลายๆด้านเนี่ยนะครับไม่ว่าจะเป็นเศรษฐกิจทางการเกษตรหรือทางด้าน การก่อสร้างทางด้านน้ำมันก็แล้วแต่เนี่ยนะครับมันก็ยิ่งหนักหน่วงรุนแรงยิ่งขึ้น เพราะฉะนั้น ในความคิดของผมเองผมคิดว่า ถ้าดำรงอยู่อย่างนี้ประเทศไทยไม่มีทางออกแน่นอนนะครับแต่คำว่าแตกหักกับระบบที่ชั่วร้ายเพื่อเปลี่ยนแปลงประเทศไทยเนี่ยนะครับ โจทย์แรกของเราก็คือว่า ในเชิงความคิดนะครับ ในทางความคิดเนี่ยเราต้องกล้าคิดที่จะแตกหักกับระบบอันเลวร้ายเหล่านี้นะครับแต่หนทางและวิธีการในการต่อสู้แน่นอนว่า เราก็ต้องทำอย่างอารยะอย่างมีปัญญานะครับมันก็หลีกหนีไม่พ้นที่จะอาศัยความสามัคคี ความเป็นน้ำหนึ่งใจเดียวกันของพี่น้องประชาชนทั่วทั้งประเทศ ที่จะใช้ ความถูกต้องใช้ธรรมะนำก้าวเคลื่อนไปเพื่อแก้ไขปัญหา ที่ปรากฏอยู่นะครับเพราะฉะนั้น การเปลี่ยนแปลงประเทศไทยเนี่ยที่เราจะต้องแตกหักกับ ความชั่วร้ายความเลวร้ายที่ดำรงอยู่เนี่ยสภาพรูปธรรมนะครับ ที่ผ่านมาจะเห็นได้ว่าการต่อสู้ในระบบรัฐสภามีการ เสนอกฎหมาย นิรโทษกรรมมีการเสนอกฎหมาย เพื่อการแก้ไขรัฐธรรมนูญนะครับอันไม่ชอบด้วย เนื้อหาประชาธิปไตยก็คือ เสนอกฎหมายแก้กฎหมายเพื่อรับใช้ กลุ่มผู้มีอำนาจในการปกครองหรือพรรคพวกของเขาหรือการแก้กฎหมายรัฐธรรมนูญเนี่ยนะครับเพื่อให้เขาได้ประโยชน์ในทางการเมืองเพื่อที่จะสืบทอดอำนาจ